สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคอควายหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะในเรื่องเศษส่วน แต่วันนี้เราจะมารู้จักโจทย์ปัญหาเศษส่วนกัน เป็นยังไงไปเริ่มกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ มีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง เปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถังขณะนี้มีน้ำประปาในถังเท่าใดนะคะ นักเรียนต้องมาดูก่อนนะคะว่าโจทย์ถามหาอะไรและโจทย์บอกอะไรนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือมีน้ำประปาในถังเท่าใดนะคะ มีน้ำประปาในถังเท่าไหร่ น้ำประปาในถังหลังจากที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เปิดใส่อีก น้ำประปาในถังมีทั้งหมดเท่าใดนะคะ ก็คือโจทย์ถามหาปริมาณน้ำประปานั่นเอง ในน้ำประปาทั้งหมดที่มีอยู่ในถังนะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่ามีน้ำประปาอยู่ในถังมีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง แล้วก็เปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของถังนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะสิ่งที่โจทย์บอก ส่วนอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน โจทย์ถามหาปริมาณน้ำประปาทั้งหมด และก็โจทย์บอกมาว่ามีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง แล้วก็เปิดใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง เรามาเขียนเป็นแผนภาพได้ว่าอย่างไร อันนี้ให้เรามองดูว่าเป็นถังนะคะ ถังน้ำนะคะ เราแบ่งถังน้ำเป็นกี่ส่วนคะ ถ้านักเรียนดูจากภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ ในถังเนี้ยแบ่งน้ำเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยมีน้ำอยู่ในถังเศษหนึ่งส่วนสองถังนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองถังก็คือมีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง เศษหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งถังนั่นเองนะคะ นี่คือน้ำเดิมนะคะ นี่น้ำเดิมที่มีอยู่ ทีนี้เขาบอกว่าเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของถัง ถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็คือเพิ่มมาอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของถังก็คือตรงนี้นะคะ ช่องนี้เนี่ยช่องนี้คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของถังนะคะ ทีนี้ถามว่าจากโจทย์เนี่ยนักเรียนมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ มีกี่ส่วนที่ยังไม่ได้มีน้ำยังไม่มีน้ำอ่าก็คือส่วนที่เป็นสีขาวใช่ไหมคะ ถ้าเอาจริงถังเนี่ยมันก็จะเป็นแต่ละช่องมันจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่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 รวมกันก็จะเป็นเศษสี่ส่วนสี่เศษสี่ส่วนสี่ก็จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ คือหนึ่งถังนี่เองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ จากภาพเราจะหาปริมาณน้ำทั้งหมดได้อย่างไรนะคะ เรา เดิมมีอยู่เท่าไหร่ เปิดใส่อีกเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นวิธีการอะไรคะ เป็นวิธีการบวกนะคะ หรือว่าเป็นการเพิ่มนะคะ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกันเลยได้ไหมคะอ่าในชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้สอนพวกเราไปแล้วนะคะว่าการที่เราจะบวกหรือลบเศษส่วนได้นั้น ส่วนจะต้องเท่ากันก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่คุณครูก็จะทำให้ มันมีส่วนเท่ากันก่อน โดยคุณครูก็จะไปทำให้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ มีส่วนเท่ากับสี่ สองคูณอะไรได้สี่คะ สองคูณสองได้สี่ ดังนั้นเศษคูณเศษก็คือได้หนึ่งคูณสองได้สอง ส่วนคูณกันก็คือได้สี่ ได้เท่ากับสองส่วนสี่ บวกหนึ่งส่วนสี่นะคะ ส่วนเท่ากันแล้วจับตัวเศษบวกกันได้เลย สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม ตอบเศษสามส่วนสี่ถังนั่นเอง มีน้ำประปาทั้งหมดเศษสามส่วนสี่ถังค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูจะให้เราลองทำนะคะ โจทย์ ให้มาว่าผ้าผืนหนึ่งยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร เหลือผ้ากี่เมตร เหลือผ้ากี่เมตรนะคะ วิธีคิดนะคะเราก็ขีดเส้นออกมานะคะ คือเส้นสีเขียวๆนี้นะคะ ก็คือเส้นที่บอกว่าผ้าผืนหนึ่งนะคะ เนี่ยคุณครูขีดทับอีกนะคะ ผ้าผืนหนึ่งนะคะอ่ะผ้าผืนหนึ่ง อ่ะยาวเท่าไหร่คะ ผ้าผืนหนึ่ง ผ้ายาวนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะ เอาสี เอาสี เอาสีม่วง อ่ะผ้าเนี่ย ผ้าผืนนี้ยาวนะคะ ผ้า ยาว เอาทำไมมัน ผ้ายาว หกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ผ้ายาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร อ่า ทีนี้ อ่า ใช้ตัดเสื้อไปล่ะคะ ตัดเสื้อไปแล้ว อ่า ใช้ตัดเสื้อไปแล้ว ตัดเสื้อ ไปแล้วหนึ่งเศษสาม หนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตรนะคะ อ่า หนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร ทีนี้ตรงไหนคือผ้าที่เหลือคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือผ้าที่เหลือ อ่า ผ้าที่เหลือนะคะ อันนี้คือลักษณะของวิธีคิด ทีนี้เรามาทำวิธีทำกัน วิธีทำ ผ้าผืนหนึ่งยาว เอา ขออภัย เอา ตึงตึงตึง ผ้า นักเรียนก็เขียนตรงโจทย์ลงไปเลยนะคะ ผ้าผืนหนึ่ง ยาว หกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะ หกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร นักเรียนมันเป็นจำนวนคละนะคะ เราก็ทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยเอาจำนวนนับคูณกับส่วน จำนวนนับก็คือหกส่วนก็คือสี่ เอาคูณกัน หก สี่เป็นยี่สิบสี่ บวกกับตัวเศษอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะคะ ส่วนคงเดิมค่ะ ส่วนคงเดิมใส่หน่วยลงไปด้วยนะคะ หน่วยเขาเป็นเมตร ทีนี้เขาบอกว่าใช้ตัดเสื้อไป เขาใช้ตัดเสื้อไปเท่าไหร่ ใช้ตัดเสื้อไป ใช้ตัดเสื้อไป หนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตรนะคะ หนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตรเป็นจำนวนคะ เราก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ มันถึงจะได้ง่าย เดี๋ยวคุณครูขอแก้ไขแป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาจำนวนนับไปคูณกับส่วนนะคะ จำนวนนับคือหนึ่งส่วนคือแปด หนึ่งคูณแปดได้แปด บวกกับตัวเศษคือสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นก็ได้ว่าสิบเอ็ดส่วนเศษสิบเอ็ดส่วนแปดเมตร นี่คือผ้าที่ใช้ตัดเสื้อไปแล้วนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนแปดเมตร เขาถามว่าจากผ้าเศษยี่สิบห้าส่วนสี่เมตร ใช้ตัดผ้าไปแล้วเศษสิบเอ็ดส่วนแปดเมตร ดังนั้นจะเหลือผ้ายาวกี่เมตรนะคะ อ่า ดังนั้น โอ้ย เดี๋ยวไม่เป็นตัวหนังสือเลย อืม ดังนั้น เหลือผ้ายาว การทำโจทย์ปัญหานะคะ เราต้อง อ่า ใส่ประโยคลงไปด้วยนะคะ เหลือผ้ายาวเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ยังไง เราคำว่ามีอยู่ใช้ไปนะคะ มีอยู่เท่านี้ใช้ไปแล้ว ก็แสดงว่ามันหายไปใช่ไหมคะ มันหายไปก็คือลบออกนั่นเองนะคะ มีอยู่เราทำเป็นเศษเกินแล้วก็คือเศษยี่สิบห้าส่วนสี่นะคะ ใช้ไปแล้วเศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ ดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เราจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนใช่ไหมคะ โดยคุณครูจะทำส่วนให้มันเท่ากับแปดใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเอา อ่า เศษยี่สิบห้า อันนี้คุณครูขอมาโทษตรงนี้นะคะ เศษยี่สิบห้ ส่วนสี่คูณอะไรได้แปดคะสี่คูณสองเป็นแปดดังนั้นก็ได้เท่ากับเศษคูณเศษสองส่วนสอง ยี่สิบห้าคูณสองได้เท่ากับห้า สอง สิบเศษศูนย์ทดหนึ่ง สอง สอง สี่บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้านะคะสี่ สองเป็นแปดก็ได้เท่ากับห้าสิบส่วนแปดนั่นเองนะคะ ห้าสิบส่วนแปด ลบเศษสิบเอ็ดส่วนแปดอ่านักเรียนอย่าลืมหน่วยนะคะต่อท้ายด้วยหน่วยเสมอนะคะอ่ะส่วนเท่ากันแล้วจับลบกันได้เลยเอาเศษกับเศษลบกันได้เลยห้าสิบลบสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่คะ ห้าสิบลบสิบเอ็ดเหลือ เหลือเท่าไหร่ถ้านักเรียนจำไม่ได้ก็นักเรียนก็ไปทดเลยนะคะนักเรียนหากระดาษทดนะคะห้าสิบตั้งลบด้วยสิบเอ็ดนะคะอันนี้ก็เป็นสิบ สิบลบหนึ่งก็เหลือเก้าตัวนี้ก็เหลืออยู่สี่ สี่ลบหนึ่งก็เหลือสามดังนั้นก็คือ เหลือสามสิบเก้าใช่ไหมคะ สามสิบเก้าอ่าข้างบนสามสิบเก้าเหลือ ข้างล่างส่วนแปดนั่นเองนะคะก็เป็นเศษสามสิบเก้าส่วนแปดทีนี้เศษสามสิบเก้าส่วนแปดนะคะ ยังไม่อ่า ยังเป็นเศษเกินอยู่เราก็ตอบเป็นจำนวนคละนะคะเพราะโจทย์มาเป็นจำนวนคละก็เอาสามสิบเก้าตั้งหารด้วยแปดนะคะอ่าคุณครูก็ทดไว้ทั่วที่ทั่วแดนนะคะสามสิบเก้าตั้งส่วนด้วยแปด แปด แปดคูณอะไรแล้วได้สามสิบเก้ามีคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบเกินไปแล้วงั้นก็ต้องเป็นแปด สี่นะคะแปด สี่ สามสิบสองนะคะเอาสามสิบเก้าลบสามสิบสองเหลือ เจ็ดนะคะเจ็ดเป็นเศษค่ะคำตอบก็คือสี่เศษเจ็ดส่วนแปด สี่ก็คือตรงนี้นะคะ สี่เป็นจำนวนนับเศษคือเจ็ดนะคะส่วนด้วยแปดนะคะอ่า คำตอบก็คือตอนนี้เหลือผ้ายาวนะคะนักเรียนคืออ่ากระดาษครูไม่พอนะคะ คุณครูขอมาต่อตรงนี้ อ่า ตอนนี้เหลือผ้ายาว เหลือผ้า ยาว สี่ เศษเจ็ด ส่วนแปดเมตรนั่นเองนะคะ นักเรียนบรรทัดตอบนี้มาต่อตรงนี้นะคะ มาต่อตรงนี้เด้อเนี่ยมาต่อตรงลูกศรนี้นะคะ โอเคไหมคะอ่ะ ถ้านักเรียน ลองทำแบบให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะนักเรียนจะได้ฝึกทำเองนะคะโดยคุณครูให้โจทย์นักเรียนเอาเอาวันนี้เอาไปแค่หนึ่งข้อแล้วกันนะคะเอาไปแค่หนึ่งข้อเอาโจทย์ง่ายๆเนาะ เอาโจทย์ง่ายๆให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและวิธีทำนะคะ อ่า จงแสดง วิธีคิด และ วิธีทำ ทำเหมือนครูเมื่อสักครู่เลยนะคะ อ่า ข้อเดียว มีน้ำผึ้ง เศษสองส่วนห้าลิตร นำไปผสมยา เศษหนึ่งส่วนสิบลิตร เหลือน้ำผึ้งเท่าใด อ่า โจทย์ง่ายๆเองนะคะ โอเค ให้นักเรียนเขียนวิธีคิดนะคะ วิธีคิดก็คือเป็นเส้นแสดงนะคะ แล้วเส้นแสดงแบบนี้นะคะ เนี่ย เส้นนี้นะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ โอเค งั้นคุณครูฝากโจทย์ให้พวกเราไว้ทำ คือคือหนึ่งข้อนะคะ วิธีคิดและก็วิธีทำ ชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ คุณครูฝากไว้หนึ่งข้อ แล้วเรามาเจอมาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ